โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมลุคินะนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับอยู่ในเกม Roblox กับ map bloxfruit นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมนะครับจะพาไปหาดาบ saber นั่นเองนะครับผมก็อันนี้คือสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือว่าคนที่จำไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ก็เก็บเป็นความรู้แล้วกันโอเคอย่างแรกนะครับผมให้เรานะครับไปที่เกาะลิงนั่นเองนะครับผม โอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่เกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้ทุกคนนะครับเดินตามเกาะลิงนะครับเพื่อหาปุ่มนั่นเองนะครับผมก็สามารถเดินไปเหยียบได้แล้วก็เดินไปแตะได้ถ้าเกิดเราแตะหรือว่าเหยียบแล้วน่ะมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆนะครับผมให้เราเดินเหยียบไปครบทุกปุ่มเลยนะครับ โอเคผมก็หลังจากที่เราเหยียบปุ่มครบแล้วนะครับให้เราเดินมาตรงที่รับ quest นะครับแล้วก็ประตูตรงนี้จะเปิด ให้เราเดินลงมาทุกคนแล้วก็มาหยิบคบเพลิงนะครับผมก็หยิบคบเพลิงเสร็จปุ๊บให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ โอเคผมก็หลังจากที่เรามาถึงที่เกาะทะเลทรายนะครับให้เรานะครับมาที่บ้านหลังนึงที่อยู่ตรงนี้นะเป็นบ้านแยกๆเลยนะมันจะเป็นประตูสีแดงๆอย่างนี้ครับให้เราเข้าไปนะครับผมแล้วลงไปล่างบ้านนะครับนี่เลยลงไปเลยนะครับ ปึ๊บให้เราถือท็อตนะครับถือคบเพลิงอ่ะเผาประตูตรงนี้ครับหลังจากที่เราเผาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราสักครู่นะพอเผาเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นแก้วน้ำมันจะเป็นเหยือกนะครับมันจะเป็นเหมือนถ้วยน้ำนะครับให้เราเอาถ้วยน้ำนี้นะครับไปที่เกาะน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมก็โอเคเราไปเกาะน้ำแข็งกันเลย โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่เกาะน้ำแข็งแล้วนะครับให้เรานะครับลงมาที่ถ้ำนะครับถ้ำจะอยู่ฝั่งด้านขวาของเกาะน้ำแข็งนะครับให้เราเข้ามาปุ๊บแล้วก็อ่ะขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะให้เรานะครับ ถือถ้วยนะครับถือถ้วยไว้เพื่อมาเอาหยดน้ำที่มันตกป่องๆตรงนี้นะครับอ่ะพอเก็บเสร็จแล้วนะครับ ให้เราขึ้นไปหาคนข้างบนครับผมเพราะว่ามันจะมีบ้านหนึ่งจะเป็นลุงคนแก่ๆนะครับนี่ไงทุกคนแล้วก็เอาน้ำให้เขากินนะครับผมนี่ แล้วพอกินเสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้เราก็ต้องไปที่เกาะบาร์กี้ต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะบาร์กี้กันเลยครับ โอเคทุกคนก็หลังจากที่เรามาถึงที่เกาะบาร์กี้นะครับผมแล้วก็จะให้เรานะครับไปหาผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านข้างๆของเกาะ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาเกาะมันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะผมจะเป็น คนที่ยืนอยู่นู่นนะครับฝั่งนู้นอ่าตรงนี้เลยครับ ให้เรามาคุยกับเขานะครับผม แล้วก็เขานะครับจะให้เรานะครับไปฆ่าบอสที่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่อยู่หลังเกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปที่เกาะนั้นกันเลยนะครับ โอเคผมก็หลังจากที่เราเดินมาที่หลังเกาะบาร์กี้นะครับให้เราหันหน้าไปทางนู้นนะครับผมมันเห็นปะจะเห็นเกาะเล็กๆนะครับแล้วเราก็บินไปเลยครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราถึงเกาะแล้วนะครับให้เรานะครับเดินเข้ามาในในถ้ำนะครับผมจะเป็นถ้ำนะให้เรานะครับมาฆ่าบอสตัวนี้นะครับผมเพื่อ ปลดล็อกภารกิจที่ผู้ชายคนนั้นเขาให้มานะครับผม โอเคครับพอฆ่าเสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาที่เกาะน้ำแข็งอีกรอบนึงนะครับผมให้เรากลับไปหาตะลงคนนั้นนะครับที่นั่งอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับผมโอเคก็พอเราลงไปถึงปุ๊บนะครับเหมือนกับว่าเขาจะขอบคุณหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็จะให้เรานะครับผมกลับไปคุยกับ ผู้ชายคนเดิมนะครับที่อยู่เกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับผมเพื่อปลดล็อกภารกิจนั่นเองครับผมเพื่อทำการเพื่อเขาจะได้ให้กุญแจเรามานะครับในการไปเปิดประตูนะครับเป็นเปิดถ้ำนะครับในเกาะลิงเพื่อตีกับแชงคูนั่นเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราบินไปที่เกาะบาร์กี้กันเลยครับโอเคครับผมพอมาถึงแล้วนะครับให้เรามาคุยกับชายคนเดิมนะครับผม พอคุยเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้กุญแจมาหนึ่งดอกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับบินไปที่เกาะบาร์กี้กันเลยครับผมเอ้ยบินบินไปที่เกาะลิงกันเลยนะครับผมโอเคไปเลยครับ let's go โอเคครับผมหลังจากที่เรามาถึงเกาะลิงนะครับผมให้เรานะครับ ไปที่ประตูก็แต่ว่าขอแวะสักนิดนึงแล้วกันนะพอดีว่าเห็นคนมันน่าตีอะแบบอำนาจของพลังดาบเติมมันแบบมันลุกลี้ลุกลนนะครับอยากกระเชือดคอไก่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> สักหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่เนี่ยนะครับให้เราเดินที่ประตูนี้นะครับผมแล้วก็เอากุญแจนะครับใส่ไปเลยนะครับผมก็อ่ะคือบอสแชงคูจะอยู่ในนี้ครับแต่ว่าตอนนี้บอสยังไม่เกิดผมรอให้บอสเกิดแป๊บนึงนะครับผมแล้วมาเจอกัน โอเคครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับผมว่าบอสแชงคูนะครับเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ไงนะครับทุกคนนี่คือบอสแชงคูนะครับผมก็ให้เรานะครับ กระทืบมันเลยครับทุกคนพอเรากระทืบกระทืบกระทืบมันใช่ไหมครับเราก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเราจะได้ดาบหรือเปล่านะเพราะว่าโอกาส drop มันก็มีเหมือนกันนะครับผมก็โอเคเราก็ตีมันเลยครับรัวๆโอเคทุกคนตอนนี้นะครับบอสใกล้ตายแล้วนะครับผมก็นี่ไง skill เดียวนะครับแตกเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้ดาบมาแล้วครับคือดาบ saber นั่นเองนะครับผมเป็นดาบของแชงคูนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับผมก็ ดูด้วยความบันเทิงนะครับผมอย่าซีเรียสหลายเด้อแบบว่าอืมก็ทำคลิปมาให้เป็นความรู้อะก็สอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับใครที่รู้แล้วนะครับก็ไม่ต้องเสอะเม้นมานะครับทุกคน โอเคผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย